นะครับก็กำลังขาดปัจจัย นะฮะ นี่ฮะนี่ก็เป็นภาพวันงาน นะครับ ภาพวันตอกเสาเข็มตอนนี้ก็สร้างมาถึงรูปที่ท่านผู้ชมเห็นณปัจจุบันนั้นนะฮะรายได้ทั้งหมดก็จะสมทบทุนสร้างพิพิธภัณฑ์วัดคลองหอทองนะครับในส่วนของเหรียญคันช่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับ นี่จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับทองแดงทั่วไปเนี่ย เราไม่ได้ใช้ทองแดง ที่ว่าเป็นการรีไซเคิลแต่จะเป็นทองแดงบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าทองแดงของพระเดชพระคุณนั้นนะครับเหรียญคันช่องฝ่าตะวันนั้นนะจะออก pink gold นะฮะคือเรียกง่ายออกเหมือนสีทององค์ชมพูนะครับรูปหลวงพ่อก็จะนั่งสง่างามเป็นเหรียญที่เอกลักษณ์และไม่เหมือนใครและที่สำคัญนะครับทั้งเซียนเก่าเซียนใหม่ก็สบายใจนะฮะเพราะว่าทุกเหรียญมีโค้ดนะครับเหรียญทองแดงก็จะเป็นอีกโค้ดหนึ่งนะครับนวะก็จะเป็นอีกโค้ดหนึ่งมีโค้ดมีหมายเลขทุกเหรียญย้ำอีกครั้งนะครับว่าทุกเหรียญมีโค้ดมีหมายเลขทุกเหรียญนะฮะเดี๋ยวผมจะชี้แจงนิดนึงว่าเหรียญทองแดงนั้นน่ะ ทองแดงที่ท่านเห็นนี้นะฮะ จำนวนการสร้างเนี่ยแค่ 2,000 เหรียญ นะตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะแต่มาวันนี้มีในรายการเนี่ยแค่ไม่กี่สิบเหรียญเหรียญอัลปาก้านะฮะก็มีแค่800เหรียญเหรียญเงินมีแค่100เหรียญเงินลงยามีแค่240เหรียญนะครับเพราะฉะนั้นการทำวัตถุมงคลของพระเดชพระคุณท่านนั้น วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนั้นชัดเจนนี่นะฮะนี่เหรียญเงินที่ท่านเห็นนะครับเงินเป็นธาตุที่บริสุทธิ์รองจากทองคำนะฮะใช้กันคุณไสยกันของสังเกตดูนะไอ้นี่จะเป็นเนื้ออัลปาก้าถ้าย้อนไปเหรียญเงินเนี่ย ครูบาอาจารย์สมัยก่อนหรือเจ้าขุนมูลนายสูงๆเนี่ยเขาจะบอกว่า เวลา อาหาร ต่างๆอะไรก็ดีนะครับที่ไม่มั่นใจว่าจะมีเสน่ห์ยาแฝดยาพิษอะไรหรือเปล่าเนี่ยเขาให้ใช้ช้อนเงินเวลาเงินโดนกับวัตถุมีพิษแล้วเนี่ยนะฮะเงินนั้นก็จะเงินก็จะกลับดำนะแต่ไม่เกี่ยวกับเนื้อนะฮะนะครับเพราะว่าค่าความเป็นกรดเป็นด่างนั้นต่างกันนะฮะจะสังเกตดูได้ว่าบางคนกินเนี่ยเขาจะใช้ครูบาอาจารย์สมัยก่อนจะใช้ช้อนส้อมนะจะใช้อะไรที่เป็นโลหะเงินบริสุทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นเงินก็ถือว่าเป็นโลหะธาตุที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับมีกิติยาคมอยู่ในตัวเมื่อบวกกับการอธิษฐานจิตปลุกเสกจากพระเดชพระคุณนะครับที่ทรงคุณวุฒิมาถึง60 กว่าพรรษานะครับในบวรพระพุทธศาสนาเช่นหลวงพ่อสาครแล้วนะครับก็น่าจะเป็นวัตถุมงคลนะครับที่ทรงคุณค่าแก่การคู่ควรและบูชานะครับนอกจากท่านได้วัตถุมงคลไปใช้นะครับช่วยเกื้อหนุนชีวิตให้มีความเจริญรุ่งเรืองนะฮะให้มีความเจริญรุ่งเรืองแล้วนะครับก็ยังอีกในหนึ่งนะครับก็ให้ท่านได้ร่วมสร้างบุญสร้างถาวรวัตถุไว้ในพระพุทธศาสนานี่ก็เป็นเหรียญเงินลงยานะฮะเงินลงยานี่สร้างไม่เยอะนะฮะสร้างแค่200กว่าเหรียญแล้วทุกเหรียญท่านสบายใจได้เลยนะฮะทั้งเซียนเก่าเซียนใหม่นะครับคือบางคน เขาก็ชอบเหรียญที่มีตัวเลขนะฮะมีตัวเลขมีโค้ดให้ชัดเจนนะฮะ นี่คือเหรียญ เป็นเหรียญแรกนะครับท่านผู้ชมตัดสินใจเองว่า จริงอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าว่าเอ๊ะคุณเอฟ้าเพียงดินพูดมาว่าเป็นเหรียญแรกในประเทศไทยเป็นเหรียญแรกในวงการพระเครื่องที่ไม่เคยเจอมาก่อนนะฮะผมก็อธิบาย สรรพคุณนะครับกรรมวิธีการสร้างรูปแบบในการจัดสร้างวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนั้นสร้างเพื่ออะไรท่านผู้ชมได้ฟังแล้ววันนี้นะฮะก็ลองไปพิจารณาดูนะครับว่าควรค่าแก่การเก็บไหมแต่ผมมั่นใจเลยฮะย้อนหลังไป50ปีไม่มีใครทำไม่มีใครคิดได้เหมือนผมและหลวงพ่อนะเดินหน้าไป50ปีถ้ามีใครทำออกมาก็แสดงว่าเราคือรุ่นหนึ่งเราคือเบอร์หนึ่งในประเทศไทยนะครับท่านจำไว้ในดวงใจและฝากสร้างฝากไว้ในแผ่นดินนะฮะ วัตถุมงคลอีก2รายการแต่น่าเสียดายจริงๆครับท่านผู้ชมครับว่าเวลาไม่พอนะครับอาจจะเป็นพรุ่งนี้นะฮะพรุ่งนี้ 4-5 โมงเย็นผมจะมาพูดถึงตะกรุดนะฮะคำว่าตะกรุดนิดนึง โดยทั่วไปท่านผู้ชมเห็นตะกรุดเนี่ยก็จะเป็นแต่ลงรักปิดทองทาทองมีตะกั่วหุ้มมีทองแดงทองเหลืองทองฝาบาทตะกรุดเงิน ตะกรุดทองคำแล้วก็พอกผง แต่ท่านผู้ชมจะไม่เคยเห็นตะกรุดที่ลงลายน้ำทองใช้ทองคำแท้ๆทองคำเปลวแท้ๆนะฮะย้ำอีกครั้งว่าทองคำ 100% แท้ๆ มาลงรักนะครับเป็นงาน handmade นะฮะ เป็นรูปพระนารายณ์ตะกรุดนี้ชื่อว่าตะกรุดนารายณ์พลิกฟ้าสถานแผ่นดิน ย้ำอีกครั้งนะครับตะกรุดนารายณ์พลิกฟ้าสถานแผ่นดินนี่ฮะคือจะถ้าตามรูปเนี่ยจะเห็นเป็นมิตินะครับเป็นรูปพระนารายณ์ทรงครุฑสัปดาห์อาทิตย์หน้าขอโทษครับ อาทิตย์หน้าวันพรุ่งนี้ผมจะมาอธิบายว่าตะกรุดนี้ดีเช่นไรตะกรุดนารายณ์พลิกฟ้าสถานแผ่นดินนี้โอ้โหชื่ออลังการมาก จะดีสมชื่อไหมแต่ท่านดูรูปแบบไปก่อนอันนี้เป็นความยาว5นิ้วนะครับมี2ขนาดนะฮะนี่ขนาด5นิ้วแล้วก็มีขนาด3นิ้วท่านจะเห็นแล้วท่านจะอลังการมากท่านมั่นใจได้เลยว่าไม่มีใครทำเหมือน มีที่รายการเจาะประเด็น พระเครื่องนะครับกับผมเอฟ้าเพลงดินอย่างเดียวที่นำมาเสนอนะฮะเปิดตัวรายการต้องให้อลังการนะฮะเอาตะกรุดห่อๆม้วนๆมาทำชุยๆนี่เสียชื่อผมนะฮะเพราะฉะนั้นการนำเสนอสิ่งดีๆที่ควรค่าแก่การเก็บนะครับจึงน่าจะเอาวัตถุมงคลที่ทรงคุณค่าเช่นนี้มานะฮะ อีกรายการหนึ่งครับท่านผู้ชมครับเป็นล็อกเก็ต นะครับ เรียกว่าล็อกเก็ตเมตตาบารมี นะฮะเรียกว่าล็อกเก็ตเมตตาบารมีนะฮะล็อกเก็ตลายน้ำทองนะครับจะมีฉากสีแดงและก็สีดำนะครับฝังตะกรุดเงินคู่ชีวิต แล้วก็จะมีเป็นตะกรุดพิเศษนะครับตะกรุดสีพิเศษออกแบบได้ไม่เหมือนใครนะฮะท่านเห็นไหมฮะ นี่ฮะตะกรุดสีพิเศษสร้างน้อยนะฮะแล้วเหลือในรายการก็น้อยวันนี้จะไม่บอกนะครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับบูชายังไงเอาไว้คุยกันสัปดาห์หน้านี่ฮะนี่จะเป็นล็อกเก็ตนะครับแบบนี้ก็ผมก็คิดแบบขึ้นมาแล้วก็ไปนำเสนอกับคณะกรรมการวัดหลวงพ่อท่านชื่นชอบมากนะครับวัตถุมงคลรุ่นสำเร็จปรารถนาทั้ง3รายการนี้นะครับตะกรุดที่เห็นนี่จะเป็นตะกรุดเงินนะครับเขาเรียกว่าตะกรุดคู่ชีวิตลงด้วยหัวใจมนุษย์ผู้หญิงและมนุษย์ผู้ชายนะครับดีผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้ นะฮะ ครับผมท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ได้นำเสนอเกี่ยวกับพระเถราจารย์ผู้ทรงคุณวุฒินะครับคือพระเดชพระคุณหลวงพ่อสาคร ได้นำวัตถุมงคลนะครับรุ่นสำเร็จปรารถนานะฮะวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนั้นเพื่อสร้างพิพิธภัณฑ์วัดคลองหอทองอย่าลืมนะครับผมยังติดค้างคุณผู้ชมอยู่อีก2รายการตะกรุดและล็อกเก็ตนะครับที่ไม่เคยมีในประเทศไทยมาก่อนและท่านไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับสัปดาห์หน้านั้น วันอาทิตย์เนี่ยฮะพรุ่งนี้ไม่ใช่สัปดาห์หน้าขออภัยฮะวันอาทิตย์นี้นะครับวันพรุ่งนี้เนี่ยผมจะ นำมาเสนอท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็คงต้อง ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนน่าเสียดายจริงๆครับเวลาน้อยไปนิดนึงเลยได้นำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้ แค่อย่างเดียวคือเป็นเหรียญคันช่องสองตะวันนะครับก็ท่านผู้ชมสามารถติดชมรายการนะครับ ได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 4 ถึง 5 โมงเย็นนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้วันอาทิตย์ครับผมกับผมเอฟ้าเพียงดินครับผม